จ้าสวย จ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามาที่ วัดช้างให้นะครับ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีครับ วันนี้เรา พามามะลิสวัสดีครับ ครับ ครับผม มาไหว้พระขอพรนะครับวันนี้ ตรงนี้เป็นเลขหางประทัดนะครับ ที่ พี่น้องประชาชนมากราบไหว้บูชาแล้วก็ได้มา แขวนเลขหางประทัดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปบูชานะครับ พระเครื่องนะครับ เกจิอาจารย์ ที่ดังๆทางภาคใต้นะครับ ที่วัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ บรรยากาศวันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นช่วง วันหยุดเรียนของลูกๆหลานๆนะครับ พา ลูกๆหลานๆมาไหว้พระขอพรนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ ภายใน วิหารสมเด็จหลวงพ่อทวดนะครับเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้จะเที่ยงพอดีนะครับ เวลานี้ครับ วัน ที่ สิบเก้านะครับ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราก็จะพามาที่ สำนักงานมูลนิธิ สมเด็จหลวงพ่อทวดแล้วนะครับ นี่ครับ อาคารนี้นะครับ แล้วก็ เวลาเปิดก็ ศูนย์แปดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ วัดช้างให้รับเฉพาะ เงินสดนะครับ ที่จะมาเช่าบูชานะครับ โอ้ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่นะครับ ราคาเริ่มต้น บูชาหลักสิบนะครับ
มันกี้ข้อมันแบบนี้ เนี่ยองค์นี้สักองค์
พระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทิมนะครับ ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ราคาเช่าบูชาในหลักสิบนะครับ ไปถึงหลักร้อยหลักพันนะครับ ดูด้านนี้ครับ
เอาองค์เล็กนะองค์สีดำนี่เท่าไหร่นะ
ยันมหาเมตตานะครับ หรือจะเป็นแหวนก็มีนะครับ
เด่น
เป็นแหวนขออนุญาตนะครับ
เอาสั้นเอาที่บอกแบบนี้ให้หน่อยค่ะ สีขาวกับสีดำนี่องค์ขาวกันไหม
รองเท้าเหล็กครับ
องค์ขาวเหล็กใช่ไหม เอาขาว เอาเอาสีขาวสามสีนี้สองหน่อยนี่
หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดต้องการไว้ตั้งอยู่ที่หน้ารถก็มีนะครับ เป็นแบบ แขวนรถนะครับ ราคาเช่าบูชาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ
อันนั้นเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เอาไอ้นี่ตัง เดี๋ยว เอาไปฝากขอบคุณนะ น่าจะ
อ่าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยห้าบาท
ไม่มีแบงค์พันนะเดี๋ยวเก็บแบงค์ห้าร้อยไว้ให้หนู
ไม่มี มีแบงค์พันมี
เออแลกแบงค์พันดิเอาแบงค์ห้าร้อยมา มันไม่ลุกไม่เลยนะเราก็เลยไม่เห็น
ผมซื้อหลายประจำผมมาเลย
มาค่ะก็จะเอาไม่ได้
นอกจากจะมีที่ เป็นศาลาแล้วนะครับ ตรงด้าน ข้างก็จะมีอีกนะครับ เป็น อาคารเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อทวดแล้วก็อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ด้านนี้นะครับ บรรยากาศก็จะมี พี่น้องชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องประชาชนมา กราบไหว้ขอพรนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนรถไฟมาเลยนะครับ พาน้องมารีบมาดูรถไฟนะครับ ประตูเสียง สัญญาณเตือนนะครับ ประตูได้ปิดกั้นลงแล้วนะครับ โอ้รถไฟ เอามาลิ น้องมาลิกลัวไหมลูก โอ้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว โน่บายบายโชคดีครับ ผ่านไปแล้วครับรถไฟนะครับ บนนี้ไม่จอดนะครับ ไม่จอดชานชาลานี้นะครับ
ยัน
ยันช่างปะ กลัวลูก
กว่า
จ้าสวย
ไก่ ไก่ มา
ไหนมา
ยังยังมา
<laughs> ลองทำใหม่ทำใหม่ดู <laughs> จ้าสวย จ้า